ก็สวัสดีครับ ช่องนี้ไม่ซื้อนะครับ ให้ความรู้อย่างเดียวนะครับ ในคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะมาชวนนะครับเพื่อนๆสะสมธนบัตรกันนะครับ แน่นอนครับ หลายคนหลายท่านก็จะมีความชื่นชอบในการสะสมที่แตกต่างกันไปนะครับ อาจจะสะสมแตกต่างกันไปนะครับ บางท่านอาจจะสะสมพระเครื่องนะครับ บางท่านก็อาจจะสะสมของเล่นนะครับ หรือว่าวัตถุมงคลต่างๆนะครับ แต่ในคลิปนี้ผมจะมาชวนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบสะสมนะครับ อาจจะสะสมอย่างอื่นอยู่นะครับ ก็ลองมาสะสมธนบัตรดูได้นะครับ ซึ่งการสะสมธนบัตรนั้นนะครับ ไม่ใช่เรื่องที่เสียหายอะไรนะครับผม เพราะว่าธนบัตรนั้นก็มีมูลค่าอยู่ในธนบัตรอยู่แล้วนะครับ ยกตัวอย่างนะครับผมประสบการณ์ผมนะครับ ธนบัตรที่ผมสะสมนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นธนบัตรชนิดราคาสิบบาทนะครับ ซึ่งก็หาง่ายนะครับ แล้วก็มูลค่าไม่แพงนะครับ ก็พอที่จะสะสมได้นะครับ แต่แนวทางการสะสมของผมนั้นนะครับ ถ้าจะไปหาธนบัตรที่หายากนักสะสมตามหานั้นก็คงจะหาไม่ได้นะครับ หาเองนะครับ ผมก็หาเองตามระบบหมุนเวียนนะครับ ในการจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวันนะครับ เวลาได้เงินทอนมานะครับ ผมก็ดูนะครับ ผมแนวทางของผมนะครับ ถ้าตัวเลขสวยๆนะครับ ก็จะสะสมไว้เลยนะครับ ถึงจะไม่มีราคานะครับ ไม่เป็นที่นิยมแต่ดูแล้วสวยชอบ ผมก็สะสมไว้นะครับ นะครับ ผมก็ได้นำมาเป็นตัวอย่างหนึ่งฉบับนะครับ ก็เป็นตัวเลขก้าวหน้าก้าวหลังนะครับ ซึ่งผมก็ได้สะสมไว้นะครับ ซึ่งผมสะสมไว้นะครับ ผมผมเจอวันไหนที่ผมชอบนะครับ เป็นเลขสวยเลขมงคลนะครับผม หรือว่าดูแล้วชอบนะครับ ผมสวยนะครับ ประทับใจนะครับ ผมก็สะสมไว้นะครับ ผมจะมาพูดให้ฟังว่าผมสะสมธนบัตรชนิดราคา ยี่สิบบาทนะครับ สะสมไปเรื่อยๆนะครับ ผมลองมานับดูนะครับ ได้ถึง ห้าสิบ ใบเลยนะครับ ผม ก็ถ้ารวมมูลค่าแล้วนะครับ ผม ห้าสิบ ใบนั้นก็เป็นเงิน หนึ่งพัน บาทเลยนะครับ มิฉะนั้นแล้วนะครับ ผมการสะสมธนบัตรนั้น นอกจากจะเป็นการที่ให้ความสุขเป็นคุณค่าทางจิตใจแล้วนะครับ ผม ก็ยังเป็นการออมเงินในตัวนะครับ ผม เห็นไหมครับ แบงค์ยี่สิบธรรมดานะครับ ผม ถ้าดูดีๆนะครับ ชอบนะครับ สะสมไว้นะครับ ผม ก็มีมูลค่าหลักพันบาทได้ไม่นานนะครับ ก็แบบที่ผมได้เคยสะสมมานะครับ ก็ดูแล้วชอบผมก็เก็บดูแล้วชอบผมก็เก็บนะครับ จนถึงห้าสิบใบเลยนะครับผม ก็ มูลค่าก็ หนึ่งพัน บาทนะครับผมถ้าห้าสิบใบนะครับ ถ้าธนบัตรยี่สิบบาทนะครับ ก็ ช่วงหลังๆมานะครับผมก็ เริ่มที่จะนำออกไปใช้บ้างนะครับ ถ้าวันไหนไม่มี เงินนะครับผมก็นำออกไปใช้นะครับ ก็ถ้าเจอใหม่ก็เก็บใหม่นะครับผม แต่ในคลิปนี้ผมนำมาเป็นตัวอย่างแค่หนึ่งฉบับเองเท่านั้นนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับผมในคลิปนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆสะสมธนบัตรกันนะครับ